อ้าวนึกว่าใครพี่พีนี่เอง ได้ข่าวว่าพี่เป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่โต นึกว่าพี่ลืมพวกเราสองคนไปแล้วซะอีก นี่พี่จำได้ไหมว่า
อ่าใช่ใช่พี่ชอบส้มตำฝีมือไม้นี่ งั้นเดี๋ยวพี่นั่งรอตรงนี้แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมให้ไม้ไปตำให้
เท่าแก่ครับก๋วยเตี๋ยวหนึ่งร้อยชาม
เอ้ยสั่งเยอะขนาดนั้นจะกินหมดเหรอ อ้าวพี่พี มาได้ไงเนี่ย
ทำไมเจอหน้าพี่อ่ะเองไม่ดีใจเหรอ
ดูพี่พูดสิ แล้วนี่ซื้ออะไรมาเยอะแยะเนี่ย
ของฝากเองไง
มาแต่ตัวก็ดีใจแล้วพี่ ไม่เห็นต้องซื้ออะไรให้ผมเลย มามาเข้าไปนั่งกันก่อน
อ้าวนึกว่าใครพี่พีนี่เอง ได้ข่าวว่าพี่เป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่โต นึกว่าพี่ลืมพวกเราสองคนไปแล้วซะอีก นี่พี่จำได้ไหมว่า
อ่าใช่ใช่พี่ชอบส้มตำฝีมือไม้นี่ งั้นเดี๋ยวพี่นั่งรอตรงนี้แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมให้ไม้ไปตำให้
โอ๊ย
นี่คุณพูดอะไรของคุณอะ
ทำไมก็ฉันทวงหนี้อ่ะเขาติดหนี้เราสองแสนนะคุณไม่ใช่สองบาท เป็นเนี่ยก็ผ่านมาตั้งหลายปีแล้วเขาก็ได้ดิบได้ดีทำไมฉันทวงไม่ได้ฮะ
พี่พี ตอนนี้ผมก็เพิ่งเปิดร้านใหม่อ่ะ เงินก็ไม่ค่อยจะมีมาก นี่เป็นเงินที่ผมเพิ่งไปขายรถมา พี่เอาเงินนี้ไปใช้ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมคงช่วยพี่ได้เท่านี้อ่ะ
ขอบใจมากนะแม็ก บุญคุณครั้งนี้อ่ะพี่จะไม่มีวันลืมเลยนะเว้ย พี่สัญญาถ้าพี่ได้ดีแล้วอ่ะ พี่จะกลับมาคืนเองเป็นสิบเท่าเลยนะเว้ย
ทำไมพูดไม่ออกเลยไง
ไม่เห็นต้องพูดอะไรเลย พวกเราก็เป็นเหมือนพี่น้องกัน อีกอย่างพี่พีก็ยังไม่พูดเลยว่าจะไม่คืนอ่ะ พอได้ละไม่ต้องพูดแล้ว เตรียมอาหารได้ละ
ฉันจะบอกคุณไว้ให้นะถ้าวันนี้มันไม่คืนเงินเราอ่ะอย่าหวังเลยว่ามันจะได้ออกจากร้านเราไปอ่ะ
แม็ก ทำไมดูสีหน้าไม่ค่อยดีเลยอะ หรือว่าที่ร้านขายของไม่ค่อยดี
ไม่มีปัญหาอะไรครับพี่ ร้านก็กำลังไปได้สวยเลย
ไม่มีก็ดีแล้วมาชนแก้วน้อง กินเลยเนี่ยอร่อยมากเลยอ่ะ
ฝีมือไม่ครับพี่
ไม่เคยตกเลยอ่ะ โหสมัยเรียนแต่ก่อนเนาะ ที่เองพี่เห็นเองเนี่ยโหวิ่งไล่เตะเขาอ่ะ
อืม
ตลกมากเลยอ่ะ
มาพี่ อ้าว เบียร์จะหมดแล้วอ่ะ เอาเพิ่มอีกสักขวดนะพี่ เออคุณ ผมขอเบียร์อีกสักขวดสิ วันนี้ผมจะฉลองกับพี่พีอ่ะ ไม่ได้เจอกันนานเลย นี่ไปสิ คุณ ผมคุยกับคุณอยู่นะ คุณไม่ได้ยินเหรอ
รีบกินรีบกลับล่ะ
ใช่ไหม แม็ก
ครับพี่
ตอนที่พี่ลำบากที่สุดอ่ะ ก็มีแต่เองเท่านั้นที่คอยช่วยเหลือพี่ แถมยังเอารถตัวเองอ่ะไปขายเพื่อเอาเงินมาให้พี่ เรื่องนี้อ่ะพี่จะไม่เคยลืมเลย ตอนนี้พี่ก็ตั้งตัวได้แล้ว พี่ก็เลยเอาเงินมาคืนเอง อ่ะลองนับดู
นี่พี่พูดเรื่องอะไรอ่ะพี่ ตอนนี้ผมก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะ จะว่าไปความสัมพันธ์ระหว่างเราอ่ะ ยังต้องนับกันอีกเหรอ
งั้นก็ดีเลย พี่ขอตัวกลับก่อนนะ พอดีพี่มีธุระต้องไปจัดการต่อ
พี่พี พี่จะรีบไปไหนอ่ะพี่
ไว้คราวหน้าเจอกันอีก
กลับไปซะได้ก็ดี ยืมเงินไปตั้งหลายปีดอกเบี้ยก็ไม่ให้สักบาท ช่างเป็นพี่ที่ดีจริงๆผิดคำพูดอีก
พอได้แล้วเงินเขาก็คืนแล้วอ่ะจะบ่นอะไรเยอะแยะ
ทำไมก็จะบ่นอะเงินฝากธนาคารยังได้ดอกเบี้ยเลยและนี่อะไรยืมไปก็หลายปีดอกเบี้ยก็ไม่ได้สักบาทบอกจะคืนสิบเท่าไหนอะสิบเท่า โกหกทั้งเพ ทีหลังอย่าไปยืมเงินใครอีกอะ
พอพอพอเก็บถ้วยเก็บจานได้ละ
อ่ะแล้วนั่นอะไรอ่ะ อุ้ยชักช้า โห ที่รักดูนี่สิ
เป็นไงล่ะดอกเบี้ยสมใจคุณหรือยังอ่ะ พี่พี พี่พี นี่หมายความว่าไงอะพี่
ก็ดอกเบี้ยไง
แต่นี่มันเยอะเกินไปนะพี่
ถ้าเทียบกับน้ำใจที่เองช่วยเหลือพี่อ่ะแค่นี้พี่ว่ามันยังน้อยไปนะน้อง โชคดีน้องชาย
They say forgive and forget, but I don't think I can do that yet. I give it time, I think things over, but this shouldn't earn a spot in my head. All I do is lay in bed awake at night.